ฝั่งไทยยังเที่ยงเลยครับ อ๋อ ตอนนี้ฮ่องกงก็เที่ยงนะคะ เป็นสะใภ้เยอรมันแต่อยู่ฮ่องกงค่ะ อืม น่าจะเขียนบอกไว้เนาะ คือพักอยู่ฮ่องกง แต่ได้สามีเยอรมันค่ะ อันนี้ อันนี้ก็เที่ยง เที่ยงพอดีกำลังกินแซ่บล่า อืม อากาศวันนี้ดีดีแดดดี แดดกำลังมา ว่าจะไปข้างนอกอยู่ เดี๋ยวขอกินสักแป๊บ เพิ่มพลังสักหน่อย บางคนบอก เจ้ามันเมียฝรั่งอีหลีบ่ คือบ่เคยเห็นฝรั่งผัวเจ้า <laughs> ส่วนมากคนจะคิดว่าอยู่เยอรมันค่ะ เพราะว่าเป็นสะใภ้เยอรมัน แต่อยู่ฮ่องกงจ้ะ คือคุณ คุณสาเขามาทำงานฮ่องกงก็เลยต้องมา มาอยู่กับเขาที่ฮ่องกง ก็เลยพักกันอยู่ที่ฮ่องกงทำงาน ส่วนมากก็คืออยู่ฮ่องกงกันนะคะ บางคนจะบอก โอ๊ย บ่ บ่มีดอกเจ้านะ สามีนะ มีอยู่ค่ะ ค่อยมีอยู่เด้อ แล้วแกไปทำงาน แล้วแกไม่ชอบเข้ากล้องด้วย แกบอกว่าค่อยชอบทำอะไรไร้สาระ <laughs> ถ้าไลฟ์สดอย่างเงี้ย แกก็จะบอกว่า เหมือนเราไร้สาระ ก็แบบคนแต่คนเยอรมันส่วนมากเขาจะ ไอ้นี่เด้ ถือเรื่องความเป็นส่วนตัวสูงมากเลยเด้ เพราะค่อยไปหาญาติที่เยอรมันนะเนาะ หาพี่น้องแกที่เยอรมันอะ ญาติพี่น้องกันอะ ถ่ายรูปลงเฟซก็ไม่ได้เด้ ค่อยก็แบบเกรงใจเพื่อนอะ เพื่อน เพื่อนไม่ลงเฟซเลย ไม่มีลงเฟซ ไม่มีแบบไอ้นี่เลยเด้ อืม น้อยมากที่คนเยอรมันจะแบบลงเฟซอะ ค่อยเห็นนะ หรือว่าค่อยอยู่แต่กับแบบคนที่เขาแบบว่าไม่ชอบลงเฟซบ้างฮะ เออ เขาไม่ชอบลง เขาไม่เล่นโซเชียลกันเยอะนะ ไม่เหมือนบ้านเรา <chuckles> บ้านเราเรานั่งกินข้าวก็ยังไรเนาะ เพราะมีหมู่กินข้าวเพราะได้ม่วนเพราะได้เว้า มีเพื่อนคุยมันก็ยังดี กินข้าวอร่อยขึ้นหน่อย กินอยู่คนเดียวงอมงอมแงมแงมโอ้ย กินข้าวไม่อร่อยเพิ่นว่า ตุ๋ยเอาตุ๋ยเอา อันนี้ออเดิร์ฟค่อยด้วยเนี่ย รอลูกชายเข้ามาจากโรงเรียนค่อยถึงจะไป ค่อยถึงจะกินข้าวเที่ยง เป็นคนกินข้าวน้อย ไม่ใช่กินน้อย กินมื้อเดียวอ่ะ ค่อยเป็นคนกินเยอะ อืม เขาเป็นคนกินเยอะ แต่กินมื้อเดียว คือแบบมื้อหนักๆอ่ะเดียวเลย แล้วตอนเย็นเขาก็ไม่กิน ลดหุ่นจังไดบุส่งไดบุ <laughs> กินกินหนักมากอะตอนเที่ยงอะ แบบมื้อเที่ยง มื้อเที่ยง มื้อเย็น มื้อเช้ารวมกันเลย สามสี่โมงเย็นอะ อากาศบ้านเราเป็นยังไงบ้างวันนี้ หนาวบ่ ทางนี้เริ่มไม่หนาวแล้วเด้ เขาบอกเสาร์อาทิตย์นี้จะร้อนแล้วเนี่ย อากาศเริ่มไม่ เริ่มไม่ เริ่มแปรปรวนอะ ค่อยว่าเดี๋ยวนี้แบบ ต้องรักษาสุขภาพด้วยทุกคน